ทำต่อเลย
T-Bone,
อย่า คิดมากสิทีโบน
pump your brakes, baby. Take a chill pill and just lay back and let the red mist fall.
ใจเย็น นะ เราควรจะปล่อยไปตามที่มัน ควรจะเป็นนะเพื่อน
Hey, Holmes, open your eyes, dog.
หัดดูมั่งนะ
Can't you see we're getting messed with here, Holmes?
ไม่เห็นเหรอว่า เรากำลังมีปัญหาเนี่ย ไงเพื่อน
T-Bone, look, it's Carl.
ทีโบนดูนั่นนั่นคาว
Now, he's a real hero out
เขาเป็นฮีโร่ของพวกเราเลยนะ
Shut
ไง
See?
เห็นไหม
Still good.
เรายังอยู่ดี
What are you vato stupid?
อยู่ดีกับผีอะดิ
Someone's onto us.
มีคนกำลังตามล่าเรานะ
We need to go back and rethink.
เราต้องวางแผนกัน ใหม่
I think they was just trying their luck. Mike,
ไม
Mike,
้
I've been trying to contact you.
ฉันพยายามติดต่อนายอยู่
What?
ฮะ
Oh, man,
อะไรนะ
where are you?
นายอยู่ที่ไหน
Okay,
โอเคได้เลย
just keep talking.
พูดอย่าหยุดนะ
Hey, Holmes, Mike's in trouble.
เฮ้ยพวกเรามีปัญหานะไปกันเถอะปัญหา
Let's bounce. What trouble?
อะไรไม้
Who's Mike?
ไหน
Man, they taking the Yay shipment and the van, and Mike's still in the back.
มี คนขโมยรถตู้ของเรา แล้วไม้ก็นอนอยู่หลังรถ
Well, what we gonna do?
แล้วเราเอาไง
How the fuck we gonna know where he is?
จะรู้ได้ไงว่าเขาอยู่ไหน
Got his phone.
โทรศัพท์
He's gonna talk to us till his battery runs out.
ไง เขาจะพูดกับเรา จนกว่าแบตจะหมดไปกันได้แล้วโอเคไปกันเถอะ
Come on, we gotta bounce. All right, let's jet. Gotta make this quick.
เราต้องเร่งหน่อย นะ
Mike doesn't got much time on his battery left.
ไม้เหลือ เวลาแค่ก่อนแบตจะหมด
He says he can hear seagulls.
เขาบอกว่าได้ยินเสียงนก นางนวลเขาได้ยินมัน
Mike can hear gulls. Seagulls?
นางนวล มันก็อยู่ทุกที่ในเมืองไม่ใช่เหรอ
He can hear heavy machinery.
ได้ยินเสียงเครื่องจักรด้วย
Seagulls and heavy machinery?
นางนวลกับเครื่องจักรต้องเป็นที่ก่อสร้างแน่เลย
What is that, a building site, a landfill or something? There's a building site in Doherty.
งั้นก็ไปที่เดอะโฮตี้ นึกว่าไม่มีอะไรขึ้นอยู่ที่แมปมีอยู่นี่หว่าแต่ต้องรอให้มันคุยจบ เหลืออีก5 นาที รอแป๊บหนึ่งนะ แบตเตอรี่อีก5 นาที ขี่ไปยาวๆ
Hey, just hang in there, Mike.
ใจเย็นก่อนนะไหมเรากำลังไปช่วย
Help is on the way.
มาตรงนี้แล้วก็ขี่ลงไปข้างล่าง อ๋อ ได้ตังค์มา20 เหรียญ โอ้ โอ้ เลี้ยวยากมาตรงนี้นี่ไงเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายตรงนี้ถึงนี่แล้วก็เลี้ยวขวา ทะลุไปเลย มา แล้ว
He says he can hear a truck reversing.
เขาบอกว่าได้ยิน เสียงรถบรรทุกน่าจะเป็นสถานีขนส่งสินค้านะ
He says it's busy like a freight depot or something. Freight? Oh, they must be down at the dock.
ขนส่ง ต้องเป็นที่นั่นแน่เลย
Get to the docks in Easter Basin.
ไปที่ท่าเรือเลย ต้องไปที่ dock ที่อีสต์บีช ทางไหนอะตรงได้ไหมอะ มันไม่น่าตรงได้นะ ต้องมาฝั่งนี้
Hey, we'll be there in a minute, Mike.
ไหมอีกไม่กี่ นาทีเราก็จะไปถึงแล้วนะเราต้องมาฝั่งนี้ เลี้ยวซ้าย ตรงนี้นี่เอง อยู่ตรงนี้นี่เอง
Shit. He says they stopped.
โอ้ โอ้
Then he heard gunfire.
ใจเย็นนะไหม
He thinks they just shot their way through a security gate.
บ้า เอ้ยเขาบอกว่ามันหยุด ได้ยินเสียง ปืนแล้วมันยิงยามที่ประตูทาง
They don't have heavy security at the docks, but they do at the airport's freight depot.
เข้าด้วยมันไม่มี ยามที่ท่าเรือนะแปลว่าต้องเป็นที่สนามบินแน่เลย
To the airport, rápido.
เราต้องไปที่ airport เปลี่ยนไปหลายที่ยังเนี่ยเหลือ3 นาทีครึ่ง ที่ไม่รู้จะเปลี่ยนบ่อยไปไหนเนี่ย จะเหลือ 3 นาทีละ
Hey, don't worry, Mike. We're nearly there.
เฮ้ยไม้ ไม่ต้องเป็นห่วงนะเราใกล้จะถึงแล้วรีบไปเร็วเข้าแบตไม้เหลือนิดเดียวแล้วเนี่ย
Mike's cell phone battery's running low.
มาแล้วมาแล้ว อุ๊ย ขอโทษที ชนเสียงดังแบะเลย <laughs> อยู่ตรงนี้ใช่ไหม ถึงแล้ว นี่ไง นั่นไงประตู แล้วก็มีคนตายด้วย ที่นี่แหละ พยายามมองดูเรื่อยๆนะ หารถตู้นั่นให้เจอ เครื่องติดตามน่าจะช่วยได้นะ เครื่องติดตาม ทำไมต้องมีมันด้วยเนี่ย หลังจากเกิดปัญหาขึ้น ไมค์ก็ซ่อนเครื่องติดตามไว้ เราใช้มันตามหาพวกแก๊งแต่มันก็มีปัญหาขึ้น
And now we gotta
และตอนนี้เราจะใช้มันเพื่อหารถตู้แล้วก็ช่วยไมค์กัน แล้วมันจะทำงานไงง่ายๆเลย พอเข้าใกล้สัญญาณก็จะชัดเจนขึ้น เราต้องตามสัญญาณไปนะฮะ ยิ่งสัญญาณสูง รถตู้ก็อยู่แถวๆนั้น หายังไงก่อนแป๊บนึงเฮ้ย เหมือนสัญญาณตรงนี้มี เหมือนตรงนี้มีสัญญาณนี่ไง สูงขึ้นเรื่อยๆแล้ว แถวไหน แถวไหน ตามสัญญาณไป นี่ไง สัญญาณสูงขึ้นเรื่อยๆ แปลว่าต้องใช่ทางนี้แน่ๆ แปลว่าต้องตรงไปใช่ไหม ตรงนี่ไง ตรงไปอีกยาวๆ นี่ไง ตรงนี้ไหม มีอยู่คันเดียว นี่ไง มันอยู่ตรงนั้น มันอยู่ตรงนั้น อยู่ตรงนั้น จัดการมันเพื่อน ทีโบน จัดการมัน จัดการมัน เดี๋ยวเราขี่ไปให้แป๊บนึง ยิงมัน นี่ยังไง ยิงช่วย เอาดิ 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 ยิงมัน ยิงมัน มันยิงล้อรถเราด้วย เอามัน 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 เอามันดิ ไอ้นี่ก็ล้มไปดิ ล้มไป ไอ้นี่มัน โอ้ โห โอ้ เอายังไงหนึ่งที่ ลงมา โอ้ ไม่มีปืน ลืมผมไม่มีปืน ผมไม่มีปืน ยิงช่วยด้วย ไม่มีปืนก็หมัดก็ได้วะ หมัดก็ได้วะ ไม่มีปืน บอกว่าผมไม่มีปืน ไม่มีปืน ยิงช่วยผมด้วย ยิงช่วยผมด้วย นั่นแหละ อ๋อ ไม่มีปืน
Hey, man, come on.
เฮ้ยเพื่อนเร็วๆหน่อย
Hurry up. Apúrate, apúrate.
About time, T-Bone.
ทันเวลาพอดีเลยทีโบน
Who the fuck is this?
ไอ้บอนี่เป็นใครเนี่ย
Hey, that's one of Jizzy's clowns.
ใจเย็นนะ มัน เป็นลูกน้องของเจสซี่ น่ะ
Relax, güero.
เราต้องทำลายรถตู้
You hear that? We gotta torch this van with the coke in it.
ทิ้งซะ เราจะทำแบบนั้นไม่ได้นะ
Hey, Chato, güero, we ain't torching nada.
This is a setback, but doing 20 to life is a little more than that.
มันคือความ ล้มเหลว แต่เรารักษา ชีวิตไว้ก่อนนะ
Comprende, amigo?
เข้าใจไหมเขาพูดถูก
Hey, he right, man. Let's do it and get the hell out of here.
เราต้องรีบออกไปจากที่นี่กันแล้วใครให้นายพูด
Hey, who the fuck asked you, payaso?
เนี่ย
This ain't a committee.
นี่ไม่ใช่ธุระของนายนะ
Exactly.
แน่นอน
I call the shots here.
จะให้พวกนายมา
Now shut up and let's go.
ตอนนี้หุบปากแล้วก็ไปกัน มันให้ทำลายรถตู้นะฮะ แต่เราไม่แต่เราจะทำยังไงดีอะเราไม่มีปืนอะใครจะระเบิดแล้วเพื่อน อีกนิดนึง อีกนิดนึงก็จะระเบิดแล้ว อีกนิดนึง เอามัน เอามัน ใกล้จะระเบิดแล้ว อีกนิดนึง อีกนิดนึง ต่อยช่วยอยู่ ต่อยช่วยอยู่เพื่อน เอาดิ เอาดิ เฮ้ย รถจะระเบิดแล้ว เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นนะ อย่าเพิ่งนะ นี่ไงตอนนี้เราต้องออกจากที่นี่นะฮะเราต้องหนีตำรวจ ได้เลยเพื่อนตามเรามา เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นรถกันมันจะเดินวนทำไมเนี่ยโอเคเราต้องพาเทเลโน่ออกไปจากที่รถแวนโดนเผานะฮะ ประมาณนี้ได้ไหมโอ้ยหลงไปชนตำรวจชิบหายแล้วหลงไปชนตอนนี้เราต้องไปพ่นสเปรย์นะให้ตำรวจไม่จับเราใจเย็นเซคุณตำรวจอย่าเพิ่งมา มาถึงแล้วข้างหลังก็ยิงกันมันเลยเนี่ยเดี๋ยวโอ้โหระเบิดเลยละรถก็ควันขึ้นอีกรีบเข้าร้านก่อนตำรวจอยู่ข้างหลังแล้วนะแต่พอเราเปลี่ยนสีปุ๊บ พอเปลี่ยนสีเสร็จใช่ไหมขี่รถถอยหลังมาไม่มีใครรู้ละ ไม่มีใครมาหาเราด้วยตำรวจไปไหนแล้วก็ไม่รู้
How long you been working for Jizzy?
นายทำงานให้กับจิสซี่นานเท่าไหร่แล้วฉันไม่เคยเห็น
I haven't seen you before.
หน้านายเลย
Just got into town last week.
ฉันเพิ่งย้ายเข้ามาที่เมืองเมื่ออาทิตย์ก่อนแล้วก็หางานทำ
I found a couple jobs here and there.
นะย้ายมา
Just got into town, huh?
งั้นเหรอแล้วก่อนหน้านั้นอยู่ไหนอะ
Where were you before that?
Hey, what is this?
เฮ้ยนี่มันอะไร เนี่ยแค่ตอบ
Just answer the fucking question.
คำถามก็พอ
Look, man, chill.
ฟังนะ ฉันมาจากลอส
I've been in Los Santos with my family, all right?
ซานโตสกับ ครอบครัวโอเคไหม
Give me his wallet.
เอากระเป๋าตังค์นายมา
Hey, get off.
อย่าสู้กันบนรถสิเฮ้ย
Quit struggling and concentrate on the road.
อะไรอย่ามายุ่งนะ
Here you go, Mike.
เอาไปไหม
Carl Johnson, huh?
Carl Johnson เหรอ
All right, I've seen enough here.
โอเคฉันดูแค่นี้ แหละเก็บไว้ที่เดิมด้วยนะ
Hey, there's a dub in there.
ฉันจะได้หาง่ายๆ
Better still be there when I check it. Shut the
หุบปากของนายไปเลยนะ ขี่มาถึงแล้วจอด
Okay, Carl Johnson.
โอเค Carl Johnson นายทำได้ดีมากเลยนะวัน
You did good today.
นี้เพื่อนเราเข้าไปข้างในกันเถอะเรามีเรื่องต้องคุยกันนะ
Man, now shake the spot. We got shit to talk about.
ทำภารกิจเสร็จแล้วแต่ไอ้รูปมังกรก็อยู่เหมือนเดิมแปลว่าต้องทำให้มันเสร็จใช่ไหมโอเคไปรูปมังกรต่อ มารับภารกิจรูปมังกรต่อนะฮะ เฮ้ยเพื่อน
Jizzy, what's going on?
มีอะไรจิซซี่ เพื่อนของฉันเขาต้องการความช่วยเหลือนิดหน่อยนะ ฉันเลยคิดว่านายน่าจะช่วยได้อะนะ ไปหาทีโบนที่ปั๊มน้ำมันใกล้กับท่าเรือหน่อยนะ เขารออยู่ในรถ4ประตูนะ โทษทีนะมีสายซ้อนเข้ามาโชคดี โอเคตามที่นายบอกเลย เราต้องไปหาทีโบนที่ gas station งั้นหรือได้เลยเพื่อนยืมรถหน่อยนะนี่ไง อ่ะ ไปแล้วทีโบนกำลังไปหา อ๋อไปทางนี้ก็ได้มั้ง ใกล้อยู่หรอก gas station เอียดเลยเอียดเลย เออ ไม่ใช่รถเราอยู่แล้วขี่ได้ ไม่ใช่รถเราอยู่แล้ว เลี้ยวโอ้โหนี่ไงใช่รถคันนี้ไหม มาถึงแล้วเพื่อน
Man, where the hell everybody anyway?
แล้วพวกเขา หายไปไหนกันหมดเนี่ย เฮ้ยต้องรอคนอีก
Hey,
เฮ้ย
you a
นายกำลังปิดบังอะไรอยู่บอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะ
What the hell?
อะไรวะเนี่ย
Mess with me?
นายคิดว่านายหลอกฉันได้งั้นเหรอฉันจะเป่าหัวนายซะ
Family, you
แล้วก็ตามไปฆ่าครอบครัวนายไอ้บ้าเอ้
What? Think you can fucking bullshit me and fuck me over?
ย คิดว่าจะหลอกฉันให้ ตายใจได้เห
I know your fucking game, that's it.
รอ ฉันรู้แผนของ นาย นะ
I don't know what you talking about, man.
ฉันไม่รู้ว่านายพูดเรื่องอะไร
Ah, my throat.
คอฉัน
Who you working for?
นายทำงานได้กับใคร
Nobody.
ไม่มีโว้ย
Turn around and look at
หันหน้ามามองที่ฉัน
Man, I'm just trying to make some money.
เพื่อนฉัน แค่มาหาเงินเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องนะ
My mouth shut, I swear, man.
ฉันสาบานได้โอเคฉันเชื่อนายแล้ว
I almost had you, man. I almost fucking had
ในที่สุดฉันก็เชื่อนาย
you. Watch out.
รู้นะ
You gotta be careful in this business, man.
นายต้องระวัง ตัวในธุรกิจนี้
You know that.
เข้าใจใช่ไหม
Are you boys done playing around?
ไงเด็กนี้เป็นไงบ้าง
Yeah, we're straight up.
ใช่เราเข้าใจกัน แล้ว
Ah, good. That's great.
โอเคดีเลย
Now, we gotta go meet this shipment.
งั้นเราไปพบลูกค้า กันเราสายแล้วนะ
Late as it is. Let's go.
You heard what Hefe said.
นายได้ยินแล้วนะ เราต้องขับตาม location ไปใช่ไหมได้เลยแล้วอยู่ดีๆเอาปืนมาจ่อหัวเราทำไมเนี่ยเราแค่อยากได้เงินเพื่อน มานี่เรียบร้อย นี่ไงถึงละ
Get out and grab the bike.
ไปเอามอเตอร์ไซค์มา
The shipment has to get to the factory.
เราต้องเข้าไปในโรงงาน
You make sure it does,
เอาให้ แน่ใจว่ามันสมกับค่าตัวของนาย
we make it worth your while. We're watching you, kid.
เราจับตาดูนายอยู่นะไอ้หนุ่ม
Simone said,
ใช่เลย เรามองนายอยู่
we're watching.
เราต้องขี่มอเตอร์ไซค์คุมรถตู้ไปที่โรงงานใช่ไหมได้เลย มีปืนให้เรียบร้อย ฮะ เราต้องไปจัดการไอ้พวกที่ขวางถนนแล้วให้รถตู้ผ่านไปอย่างสบายๆ โอ้ไม่มีปัญหาเรื่องเปิดก่อนนี่ได้เสมอ <laughs> เราต้องใช้ rocket launcher ทำลายไอ้พวกที่มันมาบล็อกถนน อ๋อได้เลย อย่างนี้ก็ต้องขี่ไปก่อนในรถตู้ดิ ใช่ไหมรีบไปจัดการก่อนที่ไอ้รถตู้นั้นจะมา ต้องพาไปส่งโรงงาน อยู่ทางซ้ายนี่เอง โอ้กำลังบล็อกถนนกันเลย เพียวเพียว เพียว นี่ไง เรียบร้อยแล้วก็อันนี้อีกคนนึง ซูมเข้าไป headshot ไม่ headshot ด้วย เคลียร์พื้นที่ต่อไป แต่ก่อนจะเคลียร์ผมขอเก็บปืนก่อนนะ ปืนในพวกนี้มันใช้กันเยอะจังเลยอะ เปลี่ยนปืนแล้วกันขี่มาอยู่ฝั่งนี้นี่เอง แถมมีคนอยู่ข้างบนนี่ด้วย งั้นขอแวะข้างบนก่อนนะ นี่ไง มีเลื่อยให้ด้วยเหรอโห
Hey, what was you saying?
นี่ไงนี่ไง นี่ไงเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ขอเก็บก่อนมีชุดเกราะข้างล่างด้วยนะ เหมือนจะเห็นชุดเกราะข้างล่างด้วย อะไร เดี๋ยวเปลี่ยน AK แป๊บเอา AK ออกมา โผนัดเดียวพอ ที่เหลือก็จัดการให้หมดก่อนที่รถตู้นั่นจะมา นี่ไง นี่ไงเหลือรถอีกคันนึง เหลือรถอีกคันนึง เรียบร้อยเคลียร์ถนนต่อไป ได้เลื่อยมาฟรีเฉยเลย ไม่รู้เลื่อยมาจากไหนแต่ได้มาฟรีก็ดีละ ตรงนี้มี2คน3คน ขึ้นไปจัดการก่อน เอา AK ออกมา เดินไม่ได้เหรอ
Yeah, it's a gun.
นี่ไงเหลี่ยมซิกเหลี่ยมซิก เหลี่ยมซิก เดี๋ยวอย่าเพิ่งตกอย่า ขึ้นก่อนขึ้นก่อนอย่าเพิ่งตกฮะ นี่ไง เก็บกระสุนให้หมดเก็บกระสุนให้หมด ต้องระเบิดรถอีก พยายามยิงห่างตัวเรานะฮะไอ้ RPG มันยิงไม่ค่อยตรงเป้าเท่าไหร่อยู่ เดี๋ยวมันไปยิงโดนกำแพงแล้วมันเด้งโดนเราตาย เฮ้ยมันจะเจอปืนไฟ ทำไมของอยู่นี่มันเยอะจังเลยอ่ะ โอ้โห โห เก็บไม่ได้ด้วยมันอยู่ตรงข้างหน้าเรากำลังดักกันเลย กำลังดักกันเลยนี่หว่า1 2เอายิงเลยด้วยนะ โอ้ยิงเลยเฉย1นัดเท่านั้น1นัดเท่านั้น ต้องระเบิดรถอีกรถยังไม่ระเบิดอีกเหรอ อ่ะพี่อ ตูมเรียบร้อย ที่เหลือเราก็ต้องมั่นใจนะว่ารถตู้จะได้รับความปลอดภัย ก็ต้องขี่ไปเช็คให้ใช่ไหมรถตู้อย่าโดนไฟระเบิดนะ ไม่มีแล้วมั้งปลอดภัยหมดแล้วอะ ใช่ไหม เอาเฮ้ย รถเดี๋ยวก่อน รถติดแป๊บหนึ่ง รถติดเสาไฟ เฮ้ย รถติดเสาไฟเฉยเลย แล้วมันจะหายไหมนั่นน่ะ ต้องชนไหม ขี่ไปขี่ไป รถอยู่ดีๆก็ติดเสาไฟเฉยเลย ลำบากเราอีกแล้วเนี่ย ขี่มาคุ้มกันรถ ตรงไหนโรงงานทางนี้เหรอ น่าจะทางซ้ายตรงนี้อ่ะผมว่านะโรงงาน ขี่เข้ามารอเลยใช่ไหม ใช่โรงงานนี้ไหมเออใช่ละ ฮะมาเลยเพื่อนรออยู่
Okay, we made it.
โอเคพวกเรา ทำได้แต่ถ้าตำรวจมา
Cops gonna be all over the spot real soon.
ก็จบเหมือนกันนะ
Get the van out of sight.
เอารถตู้นี่ไป ซะฉันจะรีบออกไปจากที่นี่
I'ma get out of here.
ภารกิจเรียบร้อยโอ้โอ้โอ้ ภารกิจเรียบร้อยตำรวจก็ใส่เลยได้ตังค์มา 9,000 เอาอยู่ดีๆไอ้รูปมังกรก็เปลี่ยนเป็นสัญลักษณ์ของเทโมนี่เฉยเลย แต่ถ้ามันเปลี่ยนสัญลักษณ์อย่างนี้ ผมก็ไปทำภารกิจของซีโร่ก่อนแล้วกันนะ ซีโร่เสร็จแล้วก็ของวูซี่ แล้วค่อยกลับมาทำของเทโมนี่เพราะว่าสัญลักษณ์มันเปลี่ยนนะ อ่ะไปทำของซีโร่ต่อกัน เปลี่ยนสีเป็นสีน้ำเงิน ซีโร่เรามาหานายแล้ว นี่ขี่ทะลุไปเลย อะไรอ่ะ ให้เราซื้อร้านเหรอ อ่ะซื้อก็ซื้อ ซื้อร้านแล้วจะมีภารกิจให้ไหม เหมือนจะไม่มี งั้นไปทำของวูซี่ต่อแล้วกัน นึกว่าจะมีภารกิจให้ แค่ให้มาซื้อเฉย เอามอเตอร์ไซค์ขี่มานี่เลี้ยวขวาลงข้างล่าง มาถึงแล้วเพื่อน ใครโทรมา
Hello?
หวัดดีคราวนี่ซีโร่นะ โอ้ ว่าไงซีนายไม่ได้อยู่ในตอนที่ฉันเซ็นชื่อซื้อโฉนดนะ ใช่ ฉันรู้แล้ว ฉันอยู่ในภารกิจที่อันตรายในพื้นที่ของข้าศึกนะ คือไงก็ได้ ไม่ว่ายังไงก็เถอะ นายรู้ใช่ไหมว่านายควรกลับมาแล้วก็มาดูธุรกิจของนายด้วย โอ้ ใช่ แน่นอน แน่นอนที่สุด ฉันต้องจัดการอะไรนิดหน่อยนะ ไม่ต้องห่วง ซีโร่เพิ่งให้ภารกิจตอนที่เราจะมาทำของวูซี่ <laughs> งั้นทำของวูซี่ก่อนแล้วกันนะ
Come on, you can do it. You can do it.
เราปิดร้านแล้วนะไอ้งั่ง
Easy, man. I'm here to see Woozie.
ใจเย็นนะ พวก ฉันมาหาวูซี่ อ๋อ ข้างบนเลย
Upstairs. Stupid ass motherfucker.
โถไอ้งั่งเอ้ย มีอะไรเพื่อน มองอะไรกัน
Come on, Birdstone. Come on, go, go, go. Come on, you can do it. I'm Johnson.
ฉันจอห์นสันฉันมาหาวู
I'm here to see Woozie.
ซี่
I work with him.
ฉันทำงานให้กับเขา
Yes, right this way.
อ๋อเชิญทางนี้เลย
You know of the boss's curse.
นายรู้ ใช่ไหมว่าบอสของเราโดนสาป คำสาป
Curse? Nah.
ไม่อะ
He's blind.
เขาตาบอด
Blind?
ตาบอด แต่ เราเพิ่งแข่งรถ
But we was just racing cars last week.
กันเมื่ออาทิตย์ก่อนเองนะ
Yes, I know.
ใช่ ฉันทราบ ดีเขาได้รับพรสวรรค์ที่เหลือเชื่อเรื่องโชคนะและเดอะไทแอดจะทำทุกๆ
He's blessed with unbelievable good fortune. And the triad that would do anything for him?
อย่างเพื่อเขา
We call him
พวกเราเรียกเขาว่าตุ่นนำโชค โอเคก็ได้
All right.
ฉันจะจำเอาไว้นะ
I keep that in mind.
Good.
เยี่ยมเลย
Woozie!
วูซี่
Hello, Carl.
ว่าไงคาว
Hey, what's happening, Woozie?
มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอวูซี่
You know, how you doing?
นายสบายใช่ ไหมงั้นเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะ
Straight to the fact. Can't use your help unless I'm open with you about who I am and
ฉันไม่สามารถขอให้นายช่วย ได้จนกว่าฉันจะเปิดเผย เกี่ยวกับว่าฉันเป็นใครและฉันทำอะไรก่อนนะ
what I do. Let me reintroduce myself.
ให้ฉันแนะนำตัวเองก่อน
I am the boss of the Mountain Flowers.
ฉันเป็นหัวหน้า กลุ่มบุตรแห่งเมคา
Nice to meet you.
ยินดีที่ได้รู้จักนะ
Likewise.
ยินดีเลย ทำไมนายไม่ นั่งลงก่อนล่ะ
Why don't you sit down? As Dai-Dai-Lo of the Triad,
ในฐานะที่เป็น นายไดโลของกลุ่มไตรภาคี
it is my responsibility to see that disputes are settled without
มันคือความรับผิดชอบของฉันที่จะ ทำให้ข้อพิพาทมีทางออกโดยไม่กระทบต่อธุรกิจแล้วนายจะให้ฉันไปทำ
damaging important business. Where I come in at?
อะไรอ่ะ
You shall see.
เดี๋ยวนายจะ รู้เองฉันกำลังจะไปแวะในกลุ่มไตร
I'm about to drop in on a local triad that failed to show face at their last TOG meeting.
ภาคีสาขา หนึ่งพอดีนะพวกเขาไม่ได้โผล่มาในงานประชุมครั้ง ก่อนมากับฉันสิ
Come with me, and you'll see how we triads settle things without recourse to
และฉันจะแสดงให้ นายเห็น ว่าชาวไตร ภาคีจัดการกับปัญหาโดยไม่ให้เกิดความรุนแรงโดยไม่จำเป็นยังไง
unnecessary violence. All right, I'll ride with you.
อะนะ โอเคก็ได้ ฉันจะไปกับนายเอง เราต้องการรถ ฉันคิดว่าฉันออกกำลังกายมาพอแล้ววันนี้ โอเคก็ได้ เราต้องพาวูซี่ไปหาเดอะธงเหรอ กลุ่มขนนกโลหิตมีโกดังอยู่ไม่ไกลจากที่นี่ เราจะมาดูกันว่าเขาแก้ตัวกับเรายังไงนะ โอเค แล้วธุรกิจทั้งหมดที่คุยคืออะไรอะไม่นานมานี้มีแก๊งเวียดนามมาก่อเรื่องครั้งล่าสุด เราไม่มั่นใจว่าทำไมพวกมันถึงมาทำในตอนนี้ แต่ฉันหงุดหงิดกับสถานการณ์นี้มากเลยนะ แล้วจะให้ฉันจัดการกับเรื่องนี้ยังไง นายเป็นคนนอกนะ ที่นี่แหละ ที่นี่ไง ตามฉันมา ได้เลย ตามวูซี่ไป เห็นทางจริงปะเนี่ย ทำไมมันเดินได้ตรงขนาดนี้
Now, where's that loose cobble?
โอ้โห จับพื้นด้วย
Hey, what the hell you doing?
เฮ้ยนี่นายทำอะไรเนี่ย
Just checking the,
แค่เช็ค อะไรสักหน่อยนะ
shut up, Carl. This way.
รู้อะไรไหม หุบปากไปเลยข่าวทางนี้
Hey, what's with all these people?
นี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
Where they going?
พวกเขาไปไหนอะมีบางอย่างไม่ถูกต้อง เราต้องระวังไว้ ตามฉันมา อะไรครับเนี่ย เอาเฮ้ย อ๋อ วูซี่เดินไปไหน มันทางนี้ ตาบอดจริงหรือไม่จริงวะเนี่ย เริ่มสงสัยแล้วนะ วิ่งแบบรู้ทางด้วย เดี๋ยววิ่งชนกำแพง เป็นอะไรเนี่ย นายหลงทางเหรอ ให้ช่วยไหม ไม่คือฉันแค่กำลังตรวจ
I was just, getting the feel of the place.
สอบพื้นที่นะ อยู่ใกล้กันเอาไว้นะ
Stick close.
ถูกทางแน่นะ ถูกทางแน่นะ
Ah, we're here.
เรามาถึงแล้วทางนี้
This way.
แล้วรู้ด้วยนะว่ามาถูกที่แล้วนี่มันแปลกจังประตูควรจะล็อกไม่ใช่เหรอ
Strange, this gate is usually locked.
อยู่ใกล้กันเอาไว้นะ
Stick close.
ยังไม่แตะประตูแต่รู้ด้วยนะว่าถึงแล้ว ให้ตายสิวูซี่
Oh, man. Woozie. What's got you so spooked?
มีอะไรเหรออ๋อเหยียบเพื่อน เอาเหยียบเพื่อนเฉย
Oh, sorry. Didn't see you lying down there.
ฉันคิด ว่าไม่มีใครนอนอยู่ตรง นี้นะเขาตาย
He's dead.
แล้ว
They all are.
ทุกๆคนเลย
Blood feathers wiped out?
กลุ่มขนนกโลหิตตายหมดแล้วล่ะไดโล อภัยให้ผมด้วย ผมกลัวเกินก่อนที่จะสู้ ผมเลยแอบอยู่นะ พอที่เกิดอะไรขึ้นที่นี่ พวกเวียดนามมาโจมตีเราแบบไม่ทันตั้งตัว มีแก๊งมาเหรอ
Here they come again!
มันมาอีกแล้ว ไอ้แก๊งนี่มาอีกแล้วเหรอ โห โห มากันเต็มอย่างนี้ ข่าวต้องจัดการแล้วล่ะ
The Triad must have vengeance!
ข่าวต้องจัดการแล้วแหละ ข่าวต้องจัดการแล้วแหละ นี่ไง เก็บให้หมด เก็บให้หมด รีบมาดีกว่านะ เดี๋ยวตาย เดี๋ยวเหยียบไฟตาย มานี่มีแต่โอ้
You want this to get ugly?
นี่ไง เปิดก่อนได้เปรียบ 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 reload แป๊บ ยังไม่ได้ reload เปิดก่อนได้เปรียบ
Give me some cover! Hell, sewers, that was a sniper bullet!
โอ้โห
What do you expect?
อย่างเยอะ
It's America.
อย่างเยอะ จะเยอะไปไหนวะเนี่ย
Problem?
นี่ไง เดี๋ยววูซี่อย่าพึ่งไปคนเดียว <laughs> วูซี่อย่าพึ่งไปคนเดียว โอ้ โอ้
In the car, quick!
ไปที่รถเร็วเข้า เรางานเข้าอีกแล้วเนี่ย พวกมันมาแล้ว ถอยหลังชนเลย
You drive.
นายขับ นะเดี๋ยวฉัน
I'll send them back to the sewer.
จะทำหน้าที่ส่งมันไปที่ท่อเอง เราเป็นคนขับ เราต้องทำลายรถ เราต้องทำลายรถใช่ไหม นี่ไงระเบิดระเบิดแล้วมันระเบิด มันระเบิด มันระเบิดแล้ว นั่นแหละ ระเบิด
Keep driving. I'll take care of these murderous scum.
สวย
That looked like the last of them.
ดูเหมือนว่า นั่นจะเป็นคันสุดท้ายแล้วนะ
Thank you, Carl.
ขอบคุณ มากเลยคา
You saved me from having to kill them all myself.
นายช่วยชีวิตฉันไว้ เฮ้ย อ๋อ ไม่ใช่แก๊งของวูซี่เหรอ เมื่อกี้มันยิง เรานะ
Here, a token of the Tong's appreciation for what you did today.
อ่ะนี่เหรียญของเดอะ ธง เพื่อเป็นเกียรติว่านายทำอะไรวันนี้ อ๋อ วิ่งชนประตูอีก เดี๋ยวผมจะทำของวูซี่ให้เสร็จนะฮะ พอวูซี่เสร็จค่อยไปทำของซีโร่ต่อนะ คือจะทำของวูซี่ให้มันเสร็จไปเลยนะ
Hey, Woozie, my man, what's going down?
ไงวูซี่ เกิดอะไรขึ้นข้างล่างนั่นน่ะ
Hey, CJ.
ว่าไงซีเจ
Let me introduce you to Shuk Fu,
ให้ฉันแนะนำหน่อยนะ นี่คือซุฟู รันฟาลี
Ron Fali. He heads the Red Geckoton on the West Coast.
เขาเป็นหัวหน้า กลุ่มของเลดเก็กโคทางฝั่งท่าเรือ ตะวันตก
How you doing?
สบายดีไหม ไม่พูดเลยเหรอ
R.R. Kong has sent word from Kowloon.
อา คุงได้ส่งข้อความจากเกาลูน
A Vietnamese crime family, the Da Nang Boys,
พวกสมาชิก อาชญากรเวียดนาม พวกดานังบอย เตรียมตัวจะมาที่สหรัฐ
preparing to move to the United States. This may explain the cowardly attack of the Blood-Feathered Triad.
นี่อาจจะอธิบายสิ่งที่พวก ขี้ขลาดนั่นโจมตีพี่ น้องของเรา อันจะ ไม่พูดจริงๆใช่ไหม
There may be some trouble ahead.
จะไม่พูดจริงๆใช่ไหมเนี่ย
The Shifu would like a package retrieved.
คุณชุงฟูต้องการที่จะรับสินค้า
A courier has left it in a truck at the airport.
คนส่งของ ทิ้งมันไว้ที่สนามบิน
It is most important to the matter at hand.
มันมีสิ่งจำเป็นอย่างมากที่ต้องใช้นะ โหแถมแปลได้ด้วย
Oh, I can do that.
โอเค ฉันไปเอาให้ได้นะ
Huh.
เขาเป็นไตรภาคีหรือเปล่า
He is Triad? A mountain boy?
แปลได้ไงวันนี้
No, a personal friend of mine.
ไม่ใช่ เขาเป็นเพื่อนของฉันเอง
And less likely to draw the attention of the Da Nang Boys.
และดูเหมือน ว่าเขาน่าจะไม่ เป็นที่สนใจจากพวกดานังบอยเท่าไหร่นะ อะไร
Okay.
ไม่พูดจริงอ่ะ
Thanks for your support.
ขอบคุณที่สนับสนุนนะ เราต้องไปที่ car park ใช่ไหมไอตัวนี้มันเป็นตัวสำคัญที่อยู่ในรูปภาพตอนเราโหลดอะ แต่ทำไมมันไม่พูดอะไรเลย ความสำคัญคือแบบเหมือนจะไม่มีด้วยซ้ำ เหมือนไม่พูดอะพอมันพูดก็พูดได้แค่คนข้างๆอะไม่รู้ว่ามันแปลได้ไงนะ มันพูดแค่ แต่คนแปลแปลได้โคตรยาวอะ พูดแค่ อะไรก็ไม่รู้โอ้โห แปลกเหมือนกันไอ้ตัวละครนี้ เราต้องไปที่ airport เดี๋ยวขอเปลี่ยนรถก่อนนะ รถนี้จะระเบิดละ ขอมอเตอร์ไซค์แล้วกันนะ ไปแล้ว หลงชนด้วย เดี๋ยว อ๋อ ขี่ตามไปที่ car park นี่ไง ถึงแล้วที่จอดรถใน airport แล้วเราต้องไปหารถอีกใช่ไหม ได้เลยทางยาวแบบนี้มันอดที่จะยกล้อไม่ได้ มันอดที่จะยกล้อไม่ได้ รถอยู่ไหนอะ อยู่ตรงนี้ไหม นี่ไง อ่ะมาถึงแล้วขึ้นรถหน่อยนะ แล้วไปไหนต่อ ดูเหมือนว่าพวกนานางบอยมันรู้แล้วนะฮะว่าเรามาเอาของแล้วเราก็ต้องรีบออกไปจากที่นี่เฮ้ยอย่าให้รถโดน damage เดี๋ยว ไปทางไหน มันมาบล็อกทางเนี่ย เฮ้ยนี่ไงมีทางไปอยู่ เราต้องไปที่พื้นที่ location เราต้องตาม location นั้นไป มาบล็อกอะไรวะเนี่ย ผมจะไปอย่ามาบล็อก ผมจะออกไป ผมรู้แล้วทำไมมันมีทางแบบนี้เยอะๆมันเอามาบล็อกทางนี่เอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรีบไปก่อน อะไรเนี่ย นายไปได้ไม่ไกลหรอก เอาก็ลองดูดิ นี่ยังไง โอ้โอ้ โอ้ โอ้โห ไปทางไหนอีกเลยเนี่ยแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะต้องออกไปข้างนอกใช่ไหม เราต้องออกไปข้างนอกใช่ไหมเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ ขี่แล้วเลี้ยวขวามาทางนี้ อ่าฮะน่าจะถูกทางแล้วนะ อย่าตามมานะ อย่ามายุ่งกับผม อย่ามายุ่งกับผม ผมจะทำอุปกรณ์ไม่ใช่ละโอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ อย่าหยุดรถนั่นไม่หยุด
Look where you going.
ไม่หยุดเว้ย มาสั่งใครเป็นใครมาสั่ง นี่ยังไงเป็นใครมาสั่งให้หยุดไม่หยุดเว้ย ใครจะยอมหยุดปะโถ ต้องหนีตำรวจอีก อะไรครับเนี่ย ต้องหนีทั้งตำรวจแล้วก็หนีอีกแก๊งหนึ่งนะน่ะ มันจะหนีไปหลายแก๊งนะนะ โอ้ไอ้นี่ก็มาอีก จะมากี่คันวะเนี่ยโอ้โหตรงนู้นก็มี ตรงนู่นก็มี จะมากันเยอะไปไหน อย่านะอย่านะ ตรงนี้เลี้ยวขวาขี่ช้าๆอย่าชนนะไม่เอานะ ถึงแล้ว เรียบร้อยได้ตังค์มา 6,000 พอขี่รถมาถึง ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ขี่รถมาถึงปุ๊บไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย